อะไรเว้ย ตูม ฝัน หูหูหู หูหู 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 นังปวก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  กัดเป็นตื้อนิวโกเทลครับผม ชลุก หมายน้ำขึ้นนี่ตีขึ้นตะลิ่งนะลากลง ต่างมาอุ้ยเกือบหลุด นั่นไงเข้าไปทำไม ขออนุญาตครับขออนุญาต อืม ต้องโชว์ตัวกันหน่อย เอเตอร์นิวโกเทลครับ โธ่เท้าลุกได้ตอบฟ้ามเลย ดิ้น โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกัดดีกัดเร็วนิวโกเทลเลยครับกับผมเอกกระเทาลุก หมายแบบนี้ แจ๋ว